สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สุขุสุขคนครับผม มาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องกับวัน JO1 Official ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำแน่นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบพระคุณทุกท่านครับสำหรับ การกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ครับผม วันนี้ก็มีเรื่อง มาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังครับ เรื่อง ประทับใจครับกับ เมื่อคืนนี้ครับเนาะ กับการเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ คืนนี้ ถึงสิเล่นดึกแน่เนาะครับเนาะ ผมก็เบิ่งในไหลกลุ่มปิดเนาะครับถึงสิดึกแน่ ก็รอถาครับเบิ่งหมดคืนคือกันครับ นอนว่ามันตี 5แล้วครับจังได้นอนนอนชั่วโมงหนึ่งก็ตื่นครับ มาเฮ็ดงานครับโอ้เป็น เบิ่งในไลฟ์สดก็ สุดประทับใจเนาะอลังการไฟแสงสีเสียงเนาะครับเนาะ แล้วก็โชว์แต่ละโชว์ครับสมบูรณ์แบบครับเตยอย่างเดียวม่วนคึกคืนเฮฮา สนุกสนานครับ แต่ละโชว์ออกมาสวยงาม ที่ประทับใจเลยเนาะครับเนาะตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนาะครับเนาะ เริ่ม แรกตั้งแต่ โตเกียวมิวสิกแล้วก็มาเปิดเป็น ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ เปิดด้วยฉากล่ำก่อนเนาะครับเนาะ ก็อาทิตย์เนาะครับเนาะแม่ลุงเนาะครับเนาะ โอ้เปิดฉากแรกอะ สุดยอดแล้วครับ แต่ละคนนักร้องแต่ละคนไล่มาไล่มาเป็นช่วงเป็นช่วงโอ้ อลังการนี่หลีไฟแสงสีเสียงเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องได้เบิ่งหน้าเวทีแห่งสิคักเลยครับเนาะขนาดเบิ่งในไลฟ์สดยัง สุดๆขนาดนี้ ประทับใจครับผมมาฤดูกาลนี้ไปจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ คุ้มสุดคุ้มแล้วครับผมว่านะครับเนาะ ยิ่งช่วงนี้ช่วงอีหลาออกมาถึงอีหลาเสียงบ่เต็มแต่ก็สุดยอดครับชุดสวย ชุดนี้เป็นมาราคาเป็นแสนคนนี้เขาเนาะจากแม่เฟื่อนหรือจังใดนี่แหละเนาะครับเนาะ ผิดพลาดจังใดก็ขอ ท่านอภัยเนาะครับเนาะพี่น้อง ชุดอีหลาออกมาลองโอ้ยัง มาไล่ของอีหลาเนี่ย มาไล่จากพ่อพ่อแม่แม่ครับบ้านฮักทุกหลังที่มอบให้อีหลานี่ ด้วยความฮักความแพงเนี่ย ล้านหาคืนแล้วครับผมมาเมื่อคืนนี่จากดวงใจ ของพ่อแม่พี่น้องที่มอบให้ น้องอุ๋งอิงเนาะครับเนาะ มอบให้อีหลาอุ๋งอิง เห็นแล้วโอ้ปลื้มใจดีใจน้ำอีหลาเนาะครับเนาะ สุดยอดเลย กำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ แล้วเบิ่งในไลฟ์สดหน้าเวทีนี่ก็ บ่หนีไปไสเลยนะครับเนาะ ถึงฝนสิตกก็สู้นำกันนะครับ นั่นล่ะเขาว่า FC ขนาดแท้นะครับเนาะ ฮักแพงกันเบิ่งแยงกัน ถึงฝนตกก็ยังอยู่นะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน เห็นแล้วก็เป็นภาพที่ประทับใจเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับ บ้านฮักแต่ละหลังของศิลปินทุกคนแหละครับเนาะ ที่มาให้กำลังใจ ฝนตกก็บ่ยอมถอยเนาะครับเนาะ รอเบิ่ง รอว่าสิเล่นได้บ่ได้ จนกระทั่งว่าเพิ่น เล่นได้เนาะครับเนาะ ถึงฝนสิตกโปรยปรายมาแน่ ก็บ่เป็นอุปสรรคเนาะครับเนาะ เล่นตลอดสอดแจ้งเลยพี่น้องเอ้ย จนกระทั่งเตยล่าเนาะครับเนาะ แต่ละคนก็มาลัยล้นคอเนาะครับเนาะ ของอีหล่าเนี่ยบ่ต้องเว้าถึงดอก หัวใจพ่อพ่อแม่แม่ พ่อพ่อแม่แม่ที่มอบให้อีหล่านี่ เกินล้านอยู่แล้ว นะครับเนาะ อะไรร่วมกันเกินล้านอยู่แล้วจาก หัวใจของพ่อพ่อแม่แม่ที่มอบให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ โอ้ สุดยอดครับ เบิ่งในไลฟ์สดเบิ่งจน แจ้งมาไป ตี 5 ก็ถือว่าเช้าแล้วเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องนะ มีความประทับใจจังไดแน่บ่ ได้เบิ่งแน่บ่ครับ หรือว่าจังไดเนาะ ถ้าได้เบิ่งก็ โอ้ สุดยอดนะครับเนาะ พี่น้อง สมกับการรอคอยเนาะครับเนาะ กับวันเปิดฤดูกาลเนาะครับเนาะ ยิงไฟนี่ โอ้ สมกับเพิ่นไปเที่ยวเมืองนอกเนาะครับเนาะ ไปดิสนีย์แลนด์บ่ เอามาเฮ็ดไฟแสงสีเสียงใส่เวทีนี่ โอ้ อลังการนะครับเนาะ ไฟตัวหนังสือวิ่งได้เนาะ ตามที่ เห็นด้านหน้าเวทีหรือเห็นในไลฟ์สดแล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง เห็นแล้วก็ รู้สึกประทับใจแฮง ครับเนาะ ก็เป็น เปิดฤดูกาลในเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะ ก็สิ ได้ออกงานแท้ก็คือวันที่ 27 แล้วครับ เป็นงานแรกนะครับเนาะ 27 แต่วันที่ 26 เนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังมีไป นั่นเรื่อยๆนะครับเนาะ ไปคอนเสิร์ตของเฒ่าแก่น้อยคือเก่าแหละครับเนาะ ที่อุดรวันที่ 26 ก็ได้ ไหนพ่อแม่พี่น้องก็ ไปให้แรงเชียร์แรงใจลูกสาวอีกเนี่ยเด้อ ไปให้กำลังใจลูกสาวกันเฮา เพราะว่าลูกสาวสิไปงานใดก็ ผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องก็ ไปเต็มทุกงานคือเก่าแหล้วนะครับเนาะ ไปให้กำลังใจ นี่แหละครับ มื้อนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง เรื่องประทับใจครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ท่านใดที่ได้จ้างไว้แล้วก็ รับรองได้ครับ สมราคาครับ อลังการงานสร้างของผู้บริหารอยู่แล้วครับ จั่งใดเพิ่นถ้าผู้ว่าจ้างถ้าเบิ่งไลฟ์สดหรือไปหน้าเวทีเมื่อคืนนี่ก็ โอ้ คงสิยิ้มเปื่อยๆ คงสิชื่นมื่นแหละครับ ที่ได้จ้างนะครับเนาะ สมราคา สมการรอคอยเนาะครับเนาะ มาพี่น้องคงสิเห็นกันเนาะครับเนาะ มาลัยลูกสาวนี่จนว่าหนักข้อองตึงหมดแล้ว ช่องของพ่อกรรชัยไลฟ์สดพลังเงียบเนาะครับเนาะ มันก็เป็นล้านแล้วเนาะ บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋ง บ้านฮักฟ้าใส บ้านฮักหลายๆ บ้านที่รวมๆ กันเข้ามาเนาะ โอ้ย ดวงใจพ่อแม่มอบให้ลูกสาวนี่ เต็มเลยเนาะครับเนาะ เห็นแล้วก็ภูมิใจประทับใจเนาะครับเนาะ กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง ก็มีเรื่องมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะครับ เรื่องความประทับใจนะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำแน่นะครับเด้อ คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม